ในหน้าประวัติศาสตร์โลก จีนเคยถูกตราหน้าว่าเป็นขี้โรคแห่งเอเชีย แต่ใครจะเชื่อว่าภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งศตวรรษ มังกรตัวนี้จะตื่นขึ้นและผงาดเหนือฟ้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือเรื่องราวการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่พลิกโฉมหน้าโลกไปตลอดกาล ย้อนกลับไปศตวรรษที่ 19 ราชวงศ์ชิงกำลังเสื่อมถอยถึงขีดสุด ความพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่นทำให้สังคมพังทลาย ผู้คนสิ้นหวัง ชาติตะวันตกต่างรุมทึ้ง แย่งชิงผลประโยชน์และแบ่งเค้กแผ่นดินจีนกันอย่างน่าละอาย ความอดอยากและสงครามกลางเมืองได้กัดกินแผ่นดินมังกรจนแทบสิ้นใจ แต่แล้วปี 1949 จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดก็ได้เดินทางมาถึง เหมาเจ๋อตุงประกาศก้องว่า บัดนี้ชาวจีนได้ลุกขึ้นยืนแล้ว พรรคคอมมิวนิสต์เริ่มรวบรวมอำนาจเบ็ดเสร็จเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่น จีนเริ่มลงมือสร้างรากฐานประเทศใหม่ท่ามกลางซากปรักหักพัง นโยบายก้าวกระโดดไกล หวังเร่งผลผลิตให้ทันโลก กลับกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ มันก่อให้เกิดความอดอยากที่ฆ่าชีวิตผู้คนบริสุทธิ์ไปนับล้านอย่างน่าสลดใจ แต่บทเรียนราคาแพงนั้นสอนให้จีนตระหนักว่าพวกเขาต้องเข้มแข็งด้วยตนเอง ปี 1964 การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกสำเร็จ สร้างอำนาจต่อรองให้ประเทศ แม้จะรอดพ้นภัยสงคราม แต่เศรษฐกิจภายในกลับยังคงหยุดนิ่ง จนกระทั่งปี 1978 ชายร่างเล็กชื่อเติ้งเสี่ยวผิง ก้าวขึ้นมาเปลี่ยนเกม วลีอมตะ แมวสีอะไรก็ได้ขอเพียงจับหนูได้ก็พอ คือกุญแจปลดล็อกสู่ทุนนิยม ประตูบานใหญ่ถูกเปิดออก เพื่อต้อนรับเงินทุนและวิทยาการจากโลกภายนอก เซินเจิ้นถูกเนรมิตจากหมู่บ้านประมง สู่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่โตเร็วที่สุดในโลก เงินทุนต่างชาติหลั่งไหลเข้ามามหาศาล พลิกฟื้นแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง โรงงานผุดขึ้นทุกหัวระแหง ผู้คนมุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่เพื่อชีวิตที่ดีกว่า สินค้า Made in China เริ่มกระจายแทรกซึมไปอยู่ทุกมุมโลก ทศวรรษที่ 90 เศรษฐกิจจีนเติบโตอย่างร้อนแรงจนไม่มีใครตามทัน การเข้า WTO ปี 2001 คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การค้าจีนไร้พรมแดน สินค้าจีนถล่มตลาดโลกด้วยราคาที่ถูกจนคู่แข่งไม่อาจต้านทาน จากผู้รับจ้างผลิต เริ่มเรียนรู้พัฒนาและสร้างเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง โครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ถูกสร้างขึ้น เชื่อมต่อทั่วประเทศด้วยความเร็วสูง โอลิมปิกปักกิ่ง 2008 คือเวทีประกาศความยิ่งใหญ่ให้โลกต้องตกตะลึง เมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลก จีนกลับยืนหยัดและรอดมาได้อย่างแข็งแกร่ง ชนชั้นกลางนับร้อยล้านคน กลายเป็นกำลังซื้อหลักที่ขับเคลื่อนโลกยุคใหม่ ปี 2013 สีจิ้นผิงขึ้นกุมบังเหียน พร้อมความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในอดีต เริ่มต้นด้วยการปราบปรามคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาดไม่ไว้หน้าใคร พร้อมประกาศความฝันของจีน ภารกิจฟื้นฟูชาติให้กลับมาเกรียงไกร โครงการ Belt and Road เส้นทางสายไหมศตวรรษที่ 21 ถูกปูออกไปเชื่อมโลก ขยายอิทธิพลกว้างไกล ทั้งการค้าและการทูตสู่นานาประเทศ วันนี้จีนไม่ใช่แค่โรงงาน แต่คือเจ้าของเทคโนโลยีล้ำสมัยที่โลกยอมรับ การผงาดของหัวเว่ยและ 5G คือสัญญาณเตือนภัยที่ทำให้ตะวันตกหวั่นเกรง สงครามการค้าปะทุขึ้น สหรัฐพยายามทุกวิถีทางเพื่อสกัดดาวรุ่งดวงนี้ แต่จีนไม่ถอย กลับเร่งพึ่งพาตนเอง พัฒนาชิปและ AI ขึ้นมาสู้ กองทัพถูกปฏิรูปขนานใหญ่ ทันสมัยและพร้อมรบในทุกมิติ อวกาศคือพรมแดนใหม่ ธงชาติจีนได้ไปโบกสะบัดบนดวงจันทร์และดาวอังคาร รถยนต์ไฟฟ้า EV ของจีนกำลังเติบโตและเข้ายึดครองท้องถนนทั่วโลก สังคมก้าวสู่ยุคไร้เงินสดสมบูรณ์แบบ ด้วยระบบดิจิทัลที่ล้ำหน้ากว่าใคร แน่นอนว่าความท้าทายยังมีทั้งสังคมสูงวัยและหนี้สินที่รอการแก้ไข ถึงกระนั้น มังกรตัวนี้ก็บินสูงเกินกว่าที่ใครจะฉุดรั้งลงมาได้แล้ว จากประเทศยากจน วันนี้กลายเป็นผู้กำหนดทิศทางเศรษฐกิจและการเมืองโลก จีนพิสูจน์แล้วว่า ระบอบที่แตกต่างก็สร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ศตวรรษที่ 21 จะถูกจารึกว่าเป็นศตวรรษของเอเชีย โดยมีจีนเป็นผู้นำทัพ จากฉายาขี้โรคแห่งเอเชีย วันนี้คือมหาอำนาจผู้ยิ่งใหญ่ที่โลกไม่อาจละสายตาได้อีกต่อไป